ผู้ชมท่านหนึ่งนะครับ โทรมาถามว่า เอ๊ะ ฟังคลิปหลายๆคลิปแล้ว อ่านหนังสือก็แล้วนะครับ ดูรายการต่างๆก็แล้ว มันยังแก้ปัญหาในใจเขาไม่ได้ทั้งหมด มันยังค้างคาใจอยู่นะครับ เขาก็เลยเลือกวิธีที่จะโทรมาปรึกษา มาเล่าเรื่องราวต่างๆ ให้เพื่อนหนุนใจหรือให้ผมฟังนะครับ แล้วก็เราก็จะได้แบ่งปันประสบการณ์ การแก้ไขปัญหาต่างๆ จากชีวิตจริงที่เราทำและผ่านมาได้ดี แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากเป็นตัวช่วยให้กับผู้ชมผู้ฟังที่รักว่า ถ้าฟังหลายๆคลิปแล้ว ดูเหมือนจะใช่ แต่พอกลับไปใช้ชีวิตแล้ว เอ๊ะ ก็ยังหงุดหงิด ก็ยังติดค้างอยู่ในใจ โทรเข้ามานะครับ เชื่อมมาได้ที่ Line ID KRAISOS นะครับ ถ้าฟังไม่ทันฟังอีกรอบหลายๆรอบ แล้วก็หรือกดนะครับคำอธิบายด้านล่างคลิปนี้ก็จะมีเขียนไว้ให้นะครับ ก็ขอส่งพลังให้ผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะครับ ก้าวข้ามผ่านพ้นทุกอุปสรรค ถ้าติดขัดอะไรก็โทรมาคุยกัน ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ยินดีรับฟังและแบ่งปันแนวทาง การแก้ไขปัญหาต่างๆในชีวิต ร่วมกับผู้ชมผู้ฟังที่รักทุกๆคนครับ